ระหว่างนอนเนี่ยครับเหมือนมีอะไรมาปัดที่แก้มมาปัดที่ตาจมูกเหมือนมีอะไรมาโดนหน้า
อืม อืม
ความรู้สึกเหมือนใครเอาก้านไม้กวาดหรืออะไรมาปัดให้รำคาญอ่ะเขาคิดว่าผมเนี่ยต้องมาแกล้งเพราะผมขี้แกล้ง
เออๆ
หงุดหงิดแล้วเริ่มรู้ตัวแล้ว
อืม
เดี๋ยวลุกขึ้นมาเนี่ยต้องผมแน่นอนเดี๋ยวจะด่ารอบนี้ใหม่ครับยุบยิบยุบยิบจะลุกแล้วเปิดผ้าห่มเตรียมจะลุก ทันทีที่ลืมตาขึ้นมาปุ้ง
อืม
สิ่งที่เห็นคือ
อืม
มันมีผู้หญิงอ่ะก้มมามองหน้าเขาอยู่
เออๆๆ
และไอ้ที่มันยุบยิบอ่ะ
ครับ
มันคือเส้นผมของผู้หญิง
ผมเออ
ที่ตกลงมาด้านข้างแล้วมันปลิวซ่ายโดนแก้มโดนตามหน้า
เอ อๆ ครับ
แล้วตัวเองอ่ะเหมือนตัวเองอ่ะโดนสตาร์ฟแข็งอยู่กับที่นอน
ครับ
เขาก็คิดในใจไปเถอะอย่ามาก่อกวนเลยสักพักหนึ่งครับผู้หญิงคนนั้นค่อยๆยิ้มยิ้มจากมุมปากเนี่ยยิ้มยิ้มยิ้มแล้วแฟนผมก็มีความรู้สึกว่าเริ่มอึดอัด
อืมอืม
อยู่ๆครับภาพในห้องเนี่ยมันหายไปเลย
อืม
มันกลายเป็นว่าตัวแฟนผมเนี่ยมายืนอยู่ที่กลางบ้าน
อา
ในห้องโถง
ครับ
ส่วนผู้หญิงคนนั้นอ่ะ ไปยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้าน
อา
ระหว่างนั้นอ่ะแค่เสี้ยววินาทีครับอยู่ๆมันก็มีน้ำพัดตูม
โอ้โฮ
ผู้หญิงคนนั้นก็ฟ้าครับ
ครับ
เหมือนฟ้าของฟ้าอะไรเพื่อจะจับยึดหลัก
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆหน้าซีดขาว
อาๆ
ตาค่อยๆพองเหมือนคนกำลังจะขาดอากาศ
ครับ
ก่อนจะหยุดนิ่งไปเนี่ยเขาค่อยๆมองมาทางแฟนผม
อา
จังหวะที่มองมาเนี่ยแฟนผมรู้สึกว่า ตัวเองก็สำลักน้ำอยู่ด้วยจมอยู่ในน้ำด้วยอยู่ๆเขาก็คิดถึง
อืม
พ่อเขา
ครับ
พ่อมาช่วยหนูหน่อยทันทีที่คิดถึงครับ ความอึดอัดต่างๆมันเหมือนค่อยๆคลายอะครับ
ครับ
เห็นว่าตัวเองเนี่ย นอนอยู่บนเตียงเหมือนเดิม